บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง แดดแต่เช้าฮ้อนฮ้อน แต่แลงวานนี่ฝนตก มื้อนี้แดดออกขนาดเลย มาเบิ่งหลานสาวข่อยเฮ็ดอันคลองน้ำ
จ้า
หวดกระซบไปจะนี่ หวดก็ได้ <laughs> พอเด้อ ไว้หนึ่งหันหนึ่งนี่ หวดนี่ ไว้หนึ่งผักหนึ่งเห็ด เวลาถอกน้ำถอกหยังก็ให้มันไหลลงหนองตัวนั้น ลงบ่อตัวนั้น มันไหลง่าย มันจะบ่ขัง น้ำจะบ่ขัง ทีนี้น่ะกวาดถมใส่อันเหง้าไผ่โลด มันน้ำไม้ออก อ่อนน้อยก็เอาหน่อไม้ไปแกงเมื่อวานนี่ก็ได้ พอได้กินหน่อไม้นี่ จักหน่อยอีกสองสามมื้อสี่มื้อนี่ก็ได้กินอีกแล้วนี่ ออกอีกแล้วนี่ มันเป็นหน่อไม้อีกบ่ตัวนั้นก็ได้ ฮะ พ่นอีกเลยเด้นี่ เห็นบ่ เมื่อวานนี่บ่ได้เห็นนะวานนี่ <coughs> วานบ่มี หั่น มื้อนี้เห็นอีกแล้วนี่ มื้อนี้กว่า เมื่อวานนี้เห็นแต่หน่อยาวอยู่ทางใน มื้อนี้ไปเห็นพ่นอีกแล้วหน่อไม้นี่ จำสิกินหน่อไม้นี่ อีกสามมื้อก็ยาวแล้วนี่ สามมื้อนี่ เออ กวดมันไหลลงบ่อนี่แหละนี่ เอา ก็ตายกู พลาด ไหลลงบ่อนี่ กล้วยมันบ่เป็นดอก มันบวมน้ำ ต้นกล้วยตัวนี้นะ ใครก็บ่มาเอาไปปลูกนะ บวมน้ำ ผักคะข่อยป่งเลยเด้อ ผักคะข่อย <laughs> นางมนต์ว่าอีแม่เอาไว้ให้เฮาลวกกินเด้อผักคะเพิ่นว่า เฮาอยากเพิ่นว่า กินแล้วแล้ว โอ้ย เมื่อวานนี้ ยังยอดสั่นๆ นะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ผู้ดีเก็บเลยได้นี่ ผู้ดีเก็บกินแล้ว นางมนต์เพิ่นสิลวกกินกับแจ่วปลาแดก ลวกแจ่วปลาแดกแซ่บได้ผักคะได้ มันนัว แซ่บ ผู้บ่มักก็บ่ว่ากันเนาะ มันก็มีผู้มักผู้บ่มักคือกันได้ ผักคะก็ได้ มันบ่แม่นสิมักคือกันได้ <laughs> ของกินนี่มักบ่คือกัน ต่างคนต่างมัก จะมักแนวหนึ่ง ข้อยมักแนวหนึ่งเนาะ โอ้ย อยากตัดอันใบมะกรูดตัวมันขึ้นสูงๆ นี่เด้นี่ เฮ็ดได้เนาะ สิเอาบันไดเนาะ บ่มีบันได แถวทางลุ่มนี่ผัดใบอ่อนได้นี่ ตรงไม้อันนี้ ปงไม้อันนี้ พุ้นใบแก่มัน ทางเทิงพุ้น เฮ็ดได้เนาะ สิขึ้นตัดได้เนาะ ตัดปิดใส่เข้าตู้เย็นเมี้ยน ใบบักใหญ่นี่งามแท้ๆ ทางเทิงนะ บัดฝนตกแฮงๆ จักสิมีอึ่งมาฮ้องเต็มอยู่นี่บ่จัก ปีแม่หมอนมาอยู่แต่อีดดินอันนี้นะ มีแต่อึ่งเด้อพี่น้อง ดินตอนนี้นะ มีแต่อึ่ง ส่ำสิได้กินอึ่งนะ แถวนี้นะ มันพ่นออกจากขี้ดินนี่ อึ่งเผาได๋ บ่เป็นอึ่งยางนะ แม่นอึ่งลายๆ นะ มันพ่น เห็นแต่ขี้ซบ โอ้ย ตอนมาอยู่ใหม่ๆ นะ ม่วนอีหลี เอาอึ่งแถวนี้นะ เป็นหนองในนี่นะ ตอนนั้นบ่ทันได้ถมดิน ถมดินบ่พอเนาะ แล้วก็บ่ได้ถมอันนั้นขึ้น ตอนนั้นแฮงลุบกว่านี้ดินนะ มันเป็นหนองเลยแหละ มีเขียดเหลือง เขียดอันกระตันหั้นนะ ป๊าด ส่ำแม่หมอนสิกินอึ่ง ทั้งเขียดทั้งอึ่งแถวนี้นะ นี่มันสิพ่นขึ้นขี้ดินนี่ นี่ ดินอันนี้ดินอึ่ง ดินเห็ดปวก เห็ดปวกแถวนี้ออกเบิดแถวนี้นะ มีแต่เห็ดปวกแถวแคมฮั้วนี่ เห็ดปวกออกสุดฮอดพุ้นแหละ พุ้นแหละ ฮอดแก่พุ้นแหละ ตะกี้แม่หมอนเฮ็ดคอกไก่อยู่นี่ มันออก ป้า เจ้าเห็ดปวกดอกใหญ่นะ ดอกจุ่มๆ มันนะ แถวนะ เป็นเห็ดปวกเบิดได้แถวนี่นะ อุดมสมบูรณ์นี่ได้ดินอันนี้ ตอนแม่หมอนซื้อทีแรก มาเฮ็ดทีแรกนะ คักเลยดี แล้วแหละคิง เออ เฮ็ดเป็นคลองนั่นนี่แหละ น้ำไหลลงในนี่แหละนี่ เอาล้างถ้วยล้างหยังก็ถอกอ้าลงหั่น เออ หั่นเด้ๆ บ่ให้มันขังในเทิงอะนะ ถ้ามันลงไปพุ้นมันผะอังอยู่พุ้นบาดนี้ ถ้าลงทางนั้นมันผะอังบ่ ตัวนั้น มันเต็ม ให้มันลงข้างทางนี้แน่ เออ เฮ็ดได้นั่นแหละ ลงขังลงใส่บ่อตัวนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ บัดฝนตกแฮงๆ นี่ มีกบมีหยังโลดในแถวนี้นะ บ่ได้ยาก จับเอาหลังบ้าน <laughs> จับเอาหลังบ้านเลย บ่ได้ยากเลย กบ กล้วยข่อย งามบ่ หมากสีดานี่เลยบ่ได้กิน สุกแล้วเน่า สุกแล้วเน่า หมากสีดาต้นนี้หล่นหมด สุกแล้วก็หล่นเน่า เลยบ่ได้กิน หมากม่วงกาสนกบ่ <laughs> แม่นอยู่ดอกเนาะ ชื่อในนั้นก็แม่นคือกัน คันงวงช้างก็สิบ่แม่นดอก แม่นคือลูกหลานเว้านั่นแหละ กาสนกแม่ แม่หมอนก็บ่ฮู้ ตื่นมาก็ทำความสะอาดบ้านนั่นนี่แหละเนาะ ก็ความสะอาดก็ได้ส่ำนี้แหละ เฮือนคอกเฮือนครัวก็ได้ มันคือว่าโอเคอยู่ดอกเนาะ ภาษาบ้านๆ เฮา บ่ได้หรูหราอิหยัง <laughs> นี่ ออกมาทางนี้ก็ปัดสะอาดเรียบร้อย เขามีรถมาส่งบ่ เออ ให้คิงไปสั่งน้ำ มืดน้ำกิน ได้ตั่งนั่งได้นี่ นี่ สะเบิดมาเฮ็ดตั่งเมื่อคืนนี่ พอได้นั่ง แขกคนมาลูกหลานมาก็ได้นั่งลมกันคุยกัน แหย่กันอยู่แต่ในเตียง <laughs> แม่หมอนก็ปบขึ้นนอนเทิงเฮือนเมื่อคืนนี่ นอนตะล่างนอนบ่หลับ บ่อยากนอน บ่แม่นมันตั้งบ่นอนบ่หลับ แต่เป็นหยังแหละ ก็เลยขึ้นนอนเทิงเฮือน หลับสบาย หลับแต่หัวค่ำเลยเมื่อคืนนี่ เพราะว่าบ่ได้นอนคืนก่อน เพิ่นซอยไม้เอาไว้นี้ เมื่อคืนนี่ซอยตัวนี้เอาไว้นี้ นี่เด้ ไม้ 48 ทางนั้นเอิ้นไม้หน้าสาม ทางแม่หมอนเพิ่นเอิ้นไม้ 48 อันนี้ เบิ่งจักโตเพิ่นซอยได้เมื่อคืนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 โต 21 โต หลายเติบ แดดจ๊ะข้างนอก แดดแท้แดดว่า โพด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  ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อาบน้ำแล้วก็มาทาอันนี้ได้บาดนี้ <laughs> ฮ้อนแฮง สิหมดไปได้อันนี้ก็ได้ โดนเติบละเดือนปลาย ใส่อันนี้นะ เดือนปลาย บ่ได้เปลืองบ่ได้ ได้แม่หมอนใส่นะ เกือบ 200 บาทนั่นแหละ เกือบ 200 บาทนั่นแหละ แสนปลาย อันนี้นะ อยู่เซโนแสนปลายเด้อ พอดี 200 บาท 120,000 พอดี 200 บาท 200 บาทเต็มๆ อาบน้ำมาแล้วก็ทาในนี่แหละ บำรุงขอบำรุงผิวเนาะ เสร็จแล้วจ้ะ เบิ่งก็เหือนี่มันสิทาพี่สังได้เนี่ยนี่ เหือแท้เหือว่า เคยเห็นว่าเหือ นี่แนวทาแม่หมอนก็นี่แหละ การนะคะ เสื้อสำรองเมี้ยนนี่ ก็ 22,000 กีบ 40 บาท ทาแนวนี้แหละนี่ ของทาแม่หมอนบ่มีหยังดอก เล็กๆ น้อยๆ ทาหน่อยหนึ่ง เฮาบ่ได้ทาหลาย ทาหน่อยหนึ่งก็หุบทั่วหน้าแล้ว ครีมมะเกี้ยงอันนี้ อยู่ไทยมีบ่ มีบ่ครีมแบบนี้ แอบหนึ่งเท่าใดวะ บ่ฮอด 20 บาทดอก ทาขี้แห้ นี่ เห็นบ่ ขี้แห้แม่หมอน เห็นบ่นี่ บ่ได้ดำนะ นี่ ใส่มาตลอดครีมอันนี้นะ หอมครีมนี่นี่ หอม นี่นี่ นี่สดๆ นี่ บ่ทันได้ทาหยังนี่นี่ กล้าโซ่เลยแหละ ขี้แห้แม่หมอนน่ะ นี่ นี่ เห็นบ่ บ่ได้มีได บ่ได้มีขนขี้แห้ แต่เกิดมาแล้วแม่หมอนบ่มีขนขี้แห้ได ทาใส่นั่นนี่ ล้างมือล้างหยังนี่ ทาใส่เบิดก็ได้นี่ ผิวพรรณมันสิชุ่มชื่น ทาใส่แขนใส่หยังทาใส่เบิด แขนศอกแม่หมอนจักเป็นหยังมันดำ เอาหยังใส่ก็บ่ลึบ ดำแต่ดนละหลายปีแล้ว ทาหยังใส่ก็บ่ขาว บ่ได้ว่าคล้ำไปสิดอก เพิ่นว่าคล้ำไปนี่นะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ดำในเบื้องนี้ดำนี่ จักสิเอาหยังมาทามันลึบ เห็นอยู่เขาโฆษณาในออนไลน์เนี่ย เพิ่นว่ามันลึบ คือจักซื้อมาทาอยู่ มันสิลึบอีหลีบ่ ทาแล้วเกลี้ยงไปโลดนะ ผิวพรรณก็ชุ่มชื่นนี่ เห็นบ่นี่ ใส่ในเนี่ยผิวพรรณชุ่มชื่น แบบนี้แล้วนี่ แม่หมอนทา ทาหน้าก็ได้ ทาหน้าก็ทา เป็นหยัง ชุ่มชื่น ขาว แต่ผู้ถืกได้ล่ะ ผู้ถืกก็ขาวเนาะ มันก็บ่ เรื่องการใส่ครีมนี่มันก็บ่แม่นมันถืกไปเบิด ผู้ถืกก็ถืก ผู้บ่ถืกก็บ่ถืก ว่าซั่นซะ เป็นแนวนั้น คิงไผคิงมัน เลือดเนื้อไผมัน ว่าซั่นซะ ผมนี่ละบ่ได้ดอก ฮ้อน บ่เคยละผมจักเทื่อได้แม่หมอนะ ต้องหวีขึ้นนั่นนี่แหละ หวีขึ้น มัดนั่นนี่แหละนี่ ฮ้อน มุนมัด ยาวแนวน้อยหนึ่งไปซอยเลยได้ น้อยยาวน้อยหนึ่งไปซอยออกโลด บ่มักผมยาว นี่ ปิดนี่ นี่ นี่ยาก ง่ายๆ ทาง่ายๆ บ่ได้ยาก ลิปนี่ก็ของนางมนต์ดอก เอามาให้ อันนี้ก็ได้ <laughs> พอส่ำนี้ <laughs> เซาแต้มขอบศพ <laughs> พอ แม่หมอนไปเจิมคิ้ว ไปเจิมคิ้ว มันสักสองเทื่ออันบ่ติด ไปเจิมใหม่ได้นี่ 200,000 กีบ 200,000 กีบก็ประมาณ 200 กว่าบาทเนาะ ไปเจิมซื่อๆ บ่ได้แพง 200,000 กีบ หมด โอเค พี่น้อง คลิปนี้ค่ะ ลาเด้อ เมื่อเท่านี้แม่หมอนพา ทายังมากมาย บาย